จะนั่งลงบนเสื่อนะคะ พับเข่าขวาเข้ามาค่ะตั้งเข่าซ้ายขึ้นค่ะ มือซ้ายไว้ที่ด้านหลังค่ะ ยกแขนขวาขึ้นมาหายใจเข้า หายใจออกงอเข่าขวาไว้ทางซ้ายนะคะเปิดหน้าอกขึ้น บิดตัวแล้วมองไปด้านหลังค่ะ ท่านี้นอกจากการบิดตัวจะช่วยเรื่องระบบย่อยแล้วยังช่วยเรื่องการปวดหลังได้ด้วยนะคะ
ใหม่ได้แม่ที่มาจากใหม่จากบวชกันเลยกับโรงเรียนกับ
ถ้าเกิดใครไหวให้เอามือขวาลอด ไปข้าง ลอดไปด้านใต้ขานะคะแล้วเอามือซ้ายจับกันไว้แบบนี้นะคะแล้วบิดตัวค่ะ หายใจกลับมาตรงกลางค่ะเปลี่ยนข้างนะคะ ขาซ้ายพับมาขาขวาข้ามเข่าซ้ายนะคะ มือขวาไปด้านหลังค่ะ มือซ้ายยกขึ้นนะพี่ดาวแล้วบิดตัว หันตัว มองข้ามไหล่ขวาไปนะคะ ถ้าใครไหวเอาเอามือสอดเข้าไปด้านตรงกลางระหว่างขานะคะแล้วก็เอามือขวาเอื้อมไปจับ หายใจเข้าบิดลำตัว ค้างไว้สักสามลมหายใจ ค่อยๆบิดตัวกลับมาที่เดิมค่ะ ต่อไปนั่งทับส้นเท้านะคะ เอามือเอานิ้วโป้งเอามือกำนิ้วโป้งไว้นะคะแล้วเอาวางไว้ที่หน้าท้อง หน้าขาแบบนี้นะคะ อ่าหัน หันหันข้อมือไว้ด้านบนนะคะหายใจเข้าหายใจออกแล้วค่อยๆพับตัวลงนะคะ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆแล้วค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ ทำท่านี้สักสามลมหายใจก็ได้นะคะได้สามครั้งค่ะ หายใจเข้าหายใจออกยกตัวกลับขึ้นมา อีกครั้งหนึ่งค่ะค่อยๆลดตัวลงไป สังเกตว่า ข้อมือเอ่อ มือจะช่วยนวดช่องท้องนะคะท่านี้ดีมากในการช่วยเรื่องระบบ ขับถ่ายนะคะค่อยๆโยกตัวกลับขึ้นมาค่ะต่อไปนอนลงค่ะ ยกขาขวาขึ้นมาค่ะ แล้วเอามือประสานไว้ที่หน้าขาดึงขาขวาเข้ามาหาลำตัวค่ะ วางลงค่ะเปลี่ยนข้างค่ะหายใจเข้าหายใจออกเอามือประสานกันไว้หน้าเข่าซ้ายดึงเข่าซ้ายเข้ามาหาตัวค่ะ ทีนี้เราจะนอนคว่ำนะคะ เท้าติดกันหรือเปิดกว้างก็ได้นะคะเอาเท่าที่ถนัดนะคะ เอามือไว้ข้างลำตัวหายใจเข้าหายใจออกยกตัวขึ้นมาค่ะ หายใจเข้าหายใจออกหันไปทางซ้ายมองไปทาง เท้าซ้ายนะคะ กลับมาตรงกลางค่ะ แล้วศีรษะวางไว้ด้านติดกับแมทนะคะลดลงมานะคะหนึ่งรอบนะคะ แล้วหายใจเข้าหายใจออกยกตัวขึ้นมาค่ะบิดตัวไปทางขวา อืมสายตามองไปที่ปลายเท้าขวานะคะ หายใจเข้าหายใจออกกลับมาตรงกลางค่ะ พับตัวกลับลงมาที่พื้นนะคะทำท่านี้สักห้าครั้งนะคะ หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาเอี้ยวตัวมองไปปลายเท้าซ้ายนะคะ หายใจออกบิดตัวกลับมาตรงกลางค่ะ วางตัวลงกับพื้นค่ะ หายใจเข้าหายใจออกยกตัวลงยกตัวขึ้นมาค่ะแล้วเอี้ยวตัวมองไปปลายเท้าเท้าขวาค่ะ หายใจเข้าหายใจออกกลับมาตรงกลางแล้ววางตัวกลับลงมาที่พื้นค่ะ หายใจเข้า ยกตัวกลับขึ้นมาหายใจออกบิดตัวมองที่ปลายเท้าซ้ายค่ะ หายใจออกกลับตัวบิดตัวกลับมาตรงกลางแล้ววางตัวลงที่พื้นค่ะ หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาหายใจออกบิดตัวมองปลายเท้าซ้ายปลายเท้าขวาค่ะแล้วกลับมาตรงกลางวางตัวกลับลงที่พื้นอีกครั้งนึงค่ะครั้งสุดท้ายแล้วนะคะสู้ๆนะคะทุกคนหายใจเข้ายกลำตัวขึ้นหายใจออกบิดตัวมองไปที่ปลายเท้าซ้ายค่ะ หายใจเข้าบิดตัวกลับมาตรงกลางแล้ววางศีรษะลงค่ะ ครั้งสุดท้ายนะคะยกลำตัวกลับขึ้นมาหายใจเข้าหายใจออกมองไปที่ปลายเท้าขวาค่ะ แล้วกลับมาตรงกลางบิดตัวกลับมาตรงกลางแล้ววางศีรษะลง แล้วค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมานั่งทับปลายเท้านะคะ นั่งทับส้นเท้านะคะเอาก้นนั่งทับส้นเท้านะคะแล้วค่อยๆยืดมือไปด้านหน้าให้ได้มากที่สุดนะคะ ยืดเท่าที่สามารถยืดได้นะคะอันนี้ท่านี้จะช่วยแก้เรื่องหลังเมื่อกี้ที่เราบริหารหลังไปนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายได้ด้วยนะคะ ค้างไว้สัก สามถึงห้า ลมหายใจ แล้วยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสี่ท่าง่ายๆในการเรากระตุ้นระบบขับถ่ายนะคะลองไปทำกันดูนะคะทำในทุกๆวันจะได้เห็นผลเร็วๆนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะถ้ามีท่าไหนที่อยากได้พิเศษหรือคอมเมนต์อะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ล่างได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมาตอบให้นะคะแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ